สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับ Mangkon Channel เราจะพาท่านผู้ชมมาดูคลิปสั้นๆนะครับของ ลูกตะบองเพชรนะครับต้นต้นตะบองเพชรนะครับ ต้นตะบองเพชรนะครับ ในออกลูกเต็มนะครับ สามารถกินได้นะครับเนี่ยผมเคยรับประทานแล้วนะครับ วันนี้จะพามาให้ดูนะครับ เป็นต้นตะบองเพชรที่เขาปลูกในประเทศอิสราเอลนะครับ ข้างในนะครับเนื้อมันจะคล้ายๆกับแก้วมังกรนะครับ แต่ก็จะมีเม็ดเล็กๆนะครับ ข้างในเป็นเม็ดแข็งนะครับ แต่คล้ายๆกับแก้วมังกรนะครับ รสชาติผมว่า ถ้าคนไม่ชอบก็ผมว่ามันไม่ค่อยอร่อยนะครับ แต่น่าจะน่าจะมีสรรพคุณทางยานะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับ ก็เห็นมันสวยดีก็เลยถ่ายมาให้ดูนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ ช่อง Mangkon Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
มันบอกว่าทำมูลวาย